นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์ผลการนับคะแนนของคณะกรรมการการเลือกตั้งเพราะยังไม่มีความชัดเจนและไม่ขอแสดงความคิดเห็นกรณีที่ถูกโจมตีเรื่องการนับคะแนนเช่นเดียวกันขณะนี้ยังไม่เห็นโครงร่างการจับมือจัดตั้งรัฐบาลของแต่ละพรรคการเมืองแต่เข้าใจว่าจะมีความชัดเจนมากกว่านี้หากมีการประกาศผลการนับคะแนนถึง95%และประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการซึ่งคาดว่าจะทราบผลประมาณต้นเดือนพฤษภาคม นายวิษณุกล่าวว่าการเจรจาพูดคุยระหว่างพรรคการเมืองเพื่อจัดตั้งรัฐบาลสามารถทำได้ก่อนที่กกต.จะรับรองสสแล้วเสร็จภายใน 60 วันแต่ส่วนตัวเชื่อว่าแต่ละพรรคได้พูดคุยกันแล้วหลังปิดหีบเลือกตั้งแต่ถือเป็นการพูดคุยเท่านั้นต้องรอความชัดเจนจากกกต.อีกครั้ง โดยพรรคที่ได้คะแนนเสียงข้างมากอาจจะพูดคุยเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลก่อนได้แต่ระหว่างนั้นก็ไม่สามารถตัดสิทธิพรรคการเมืองที่ได้คะแนนมาเป็นอันดับ2และอันดับ3หรือพรรคการเมืองขนาดเล็ก และเมื่อถึงเวลาเปิดสภาต้องให้พรรคการเมืองที่ได้คะแนนมากที่สุดเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีก่อนตามด้วยพรรคอื่นๆจากนั้นก็จะมาโหวตกันว่าใครจะได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ถ้าได้คะแนนเสียงสนับสนุนไม่ถึงครึ่งก็จะต้องเข้าสู่ขั้นตอนที่2และขั้นตอนที่3ซึ่งเป็นไปตามกติกาค่ะ